ผู้บัญชาการเหตุการณ์เองเป็นผู้ปฏิบัติงานตามคำสั่ง ขออนุญาตว่าขออนุญาตเรียนท่านปลัดผมขออนุญาตชี้แจงแทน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 ท่านนะครับ ก็สถานการณ์ขณะนี้ก็คงเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ ก็เมื่อกี้ทางคณะท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ประกาศกับสาธารณชนต่อสื่อมวลชนไปแล้วครับว่า เหตุการณ์ครั้งนี้เข้าสู่ภาวะปกติครับ ขออนุญาตเรียนทำความเข้าใจกับทางสื่อมวลชน เพื่อแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราทำขึ้นในครั้งนี้เราปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติที่สากลเขาทำกันนะครับท่านจะเห็นได้ว่าต่างชาติเนี่ยญี่ปุ่นเองอินโดนีเซียเองและหลายประเทศประกาศสึนามิกันเป็นประจำเราจะไม่ประกาศถ้าไม่มีเหตุหรือสิ่งต่างๆซึ่งบอกเหตุว่าจะมีผลกระทบขออนุญาตยืนยันว่าเราทำระเบียบปฏิบัติประจำและทำตามข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ได้รับจากต่างประเทศจากข้อมูลที่เกี่ยวข้องมีหลักฐานเป็นวิชาการมีหลักการตามระเบียบขออนุญาตขออภัยทางพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนนะครับว่าอาจจะทำให้พี่น้องประชาชน ตื่นตระหนกตกใจในบางโอกาสแต่ขอยืนยันว่าเราทำตามนโยบายของรัฐบาลทำตามนโยบายของกระทรวงไอทีตามระเบียบประจำซึ่งต้องดำเนินการ เมื่อภาวะเข้าสู่ปกติเราจะประกาศยกเลิกสถานการณ์ขณะนี้ทางพนักท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศยกเลิกสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ อยากเรียนทำความเข้าใจ กับทางสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนด้วยว่า เราทำเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเรามีระยะเวลาในการดำเนินการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างจำกัดเราต้องดำเนินการเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครั้งนี้สิ่งที่เราตัดสินใจและยกเลิกสถานการณ์เพราะว่าผลกระทบที่เข้าสู่ในพื้นที่ที่เป็นด่านสุดท้ายคือเกาะเมียงจังหวัดพังงาเนี่ยมีคลื่นระยะความสูงเพียงสามสิบเซนในครั้งที่สองครั้งแรกนี่เพียงสิบเซนซึ่งเป็นสิ่งยืนยันว่าการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลครั้งนี้ ไม่มีผลกระทบตลอดแนวชายฝั่งทะเลอันดามันทำให้มีผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนก็ขอกราบขอบพระคุณ สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกคนที่ให้ความร่วมมือและเชื่อฟังคำปฏิบัติคำสั่งหรือคำแนะนำของทางราชการกราบขออภัยพี่น้องประชาชนแทนทางรัฐบาลทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนต้องเสียเวลากับการปฏิบัติภารกิจปกติขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจในการดำเนินการของหน่วยงานราชการทุกหน่วยเราจะดูแลพี่น้องประชาชนในทุกเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับขอให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและก็ร่วมเทศกาลสงกรานต์ตลอดเทศกาลนี้และตลอดที่ทุกเทศกาลอย่างมีความสุขครับขอบคุณครับ
ณตอนนี้นี่คือประเมินได้หรือยังคะว่าอย่างสนามบินภูเก็ตแล้วก็กระบี่ที่ปิดไปเนี่ยยังสามารถเปิดให้บริการได้แล้วนะคะ
คงดำเนินการได้สู่ภาวะปกติครับก็ยืนยันครับก็ขณะนี้ก็ทางได้แจ้งไปทุกหน่วยงานแล้วครับก็ขั้นตอนของทางราชการได้แจ้งไปตามระบบก็มีทั้งการส่งทางโทรสาร ทาง ข้อความหรือซึ่งเรียก
ได้ค่ะแต่ว่าเขาแถลง
เอสเอ็มเอส แล้วก็ขบวนการต่างๆทำที่เราได้มีระเบียบปฏิบัติประจำ
ตอนนี้เป็นคำสั่งนะคะพี่ ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นครั้งนี้เป็นความร่วมมืออย่างดีจากพี่น้องประชาชนซึ่ง
แต่ต้องต้องฟังก่อนนะคะเดี๋ยวขอฟังก่อน
ได้รับแนวทางในการฝึกซ้อม
เนาะ เอาเสียงสัก
มีการเขียนแผนมีการปรับแผนการปฏิบัติของท้องถิ่นซึ่งทำให้การดำเนินการต่างๆเป็นไปด้วยดี
ค่ะสัก สักห้านาทีค่ะพี่ ค่ะใช่ค่ะ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดขณะนี้คืออยากเรียนพี่น้องประชาชนว่าอยากให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมการดูแลพี่น้องประชาชนก่อนเกิดภัยอย่างเช่นเป็นแบบนี้ในทุกๆภัยก็ขออนุญาตยืนยันว่าเราจะดูแลให้ดีที่สุดจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
วันนี้ที่เกิดขึ้นมันมีเรื่องความล่าช้าจากหน่วยไหนยังไงบ้างไหมคะที่เราประเมินกันนะคะ ระบบการสื่อสารเป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งนี้ของเราเนี่ยผมขออนุญาตว่ามีความพร้อม ในทุกๆด้านแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานเป็นอย่างดีก็ บางสิ่งบางอย่างก็ขออนุญาตว่าคงจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงตามงบประมาณที่ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกพื้นที่เพราะเนื่องจากงบประมาณที่ได้รับจัดสรรในเรื่องนี้ยัง ยังมีอยู่ที่อยู่ในขีดจำกัดจากภารกิจที่ทางรัฐบาลต้องดูแลในทุกๆเรื่องซึ่งมีความสำคัญซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง เกลี่ยงบประมาณในทุกเรื่องให้สมดุลนะครับก็ก็ต้องขออนุญาตว่าทางรัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็ได้มีการพัฒนาเรื่องนี้เป็นอย่างดีทางท่านปลัดกระทรวง ไอ ซี ที เองก็ดีทางรัฐมนตรี ไอ ซี ที เองก็ดีให้สำคัญในเรื่องนี้งบประมาณปีห้าหกนี่ท่านให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างดีมีการพัฒนาเรื่องนี้มากกว่าเรื่องอื่นแล้วก็ในทุกๆเรื่องเลยครับ
ขอย้ำอีกครั้งได้ไหมคะว่าประชาชนที่อพยพออกไปอะค่ะหกจังหวัดเนี่ยค่ะจะสามารถกลับเข้าสู่ที่พักได้ตามปกติหรือยังคะหรือว่าต้องรอ
ก็ขออนุญาตยืนยันครับขณะนี้สามารถเข้าสู่ภาวะปกติแล้วก็ดำเนินชีวิตเข้าสู่ภาวะปกติได้เป็นอย่างที่พี่น้องประชาชนดำเนินชีวิตอยู่ครับก็ยืนยันว่าเราจะดูแลพี่น้องประชาชน เฝ้าระวัง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับไม่ใช่ดูแลเฉพาะภารกิจนี้นะครับในทุกๆเรื่องซึ่งขณะนี้เราได้มอบหมายจากทางรัฐบาลให้ดูแลก็ขออนุญาตยืนยันว่าเราทำงาน
คะ คะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด
ค่ะแถลงอยู่ค่ะพี่
สามร้อยหกสิบห้า วันครับก็ขณะนี้พี่น้องประชาชนเข้าสู่ภาวะปกติได้ครับ
ก็แถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็การประกาศยกเลิก
ค่ะขอถามไปถึงอุปกรณ์การเตือนภัยอย่างเช่น